สวัสดีครับชาวฝนตกนะสนามแก รนพรีโม
Welcome to the venue of evocative corner names like Parabolica, which was renamed in 2021 to Curva Alboreto in honor of Italian motorsport legend Michele Alboreto.
หรือว่าเรียกว่า Monza ก็ได้นะครับ สนามที่ ดีที่สุดในโลก สำหรับผมนะ
It's a fitting tribute to him here at Monza
ฝนตก
ahead of the Italian Grand Prix.
เปียกมากๆ 24 องศา
It's raining out there. 3.6 miles of Monza circuit will therefore be pretty tricky in these low grip conditions.
สนาม นี้ยาว 3.6 กิโลเมตร เอ้ย3 ไมล์ไม่ผิด 11 โค้ง
We've got the Parabolica, or as it's now known, the Curva Alboreto. It's going to put the drivers to the test. Before we begin, let's take a quick look at the grid lineup for today's race.
เอาละ
Adams lines up on pole position, and Michael Schumacher completes the front row.
ที่1ครับ ผม ที่ 2
Looking at the rest of today's grid, we have
กิเลียบครับบาลอนเลสซิ่งที่1ครับผม
Leclerc, Perez, Russell, Sainz, Verstappen, Oscar Piastri, Hamilton, Fernando Alonso, Norris, Albon, Ocon, Stroll, Zhou, Gasly, Tsunoda, Bottas, Hulkenberg, Magnussen, Ricciardo, and Logan Sargeant. And with preparations almost complete, let's head down to the track.
เรียบร้อย แล้วแล้วก็ลงไป ที่สนามที่ดีที่สุดในโลกกันเลยครับ
Anthony Davidson is alongside me as usual for the race today.
โอ้โห
Joined once again by Anthony Davidson for this one.
ฝนแบบฝนแหละ
And there's a lot of incidents on track recently for this driver.
โอ้สนามดี จังน้ำไม่ขังเลย
No one does that on purpose. It is part and parcel of racing, though.
<laughs>
It's not an ideal situation by any means.
เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยช่างภาพ
When you get into a bad run like that, there's always a risk of frustration creeping in, which can cause more mistakes and locks you into this vicious cycle.
กางร่มหน่อย กล้องพังเด <laughs> กล้องกันฝนแหละ
Hopefully today they can get through turn one cleanly and stay calm for the rest of the race.
มา สนามที่ดีที่สุดในโลกของเราฝนตกแต่ก็ยังรัก พร้อมหรือยัง ทุกท่านพร้อมหรือยัง พร้อมแล้ว ลุยกันเลย การแข่งนี้เริ่มใน3 2 1 ไปแล้ว อย่างอินเตอร์ ทุกคนนะครับ
Okay, we're monitoring some wear on the internal combustion engine. Be aware that we're going to start to see a loss of power.
โอ้ my god ลัดเลยครับ
We've been handed a 3-second penalty for obvious corner cutting.
เรียบร้อย <laughs> Corner cutter 3 วิ ไม่เป็นไร สนามที่ชอบที่สุดยอมให้อภัยฝนตกขนาดนี้ยังดีขนาดนี้ ฝนไม่ตกจะขนาดไหน <laughs> โอ้โหละอองฝนมันเต็มตาเหลือเกิน ลงอุโมงค์หน่อยฝนตก แมว <laughs> ฟินจัด มองไม่เห็นถนนเลย ลื่นๆเลยสนาม1 นาที 30 กว่า ไม่มีให้เอาชูมังเกอร์ fastest lap นะครับ
We've got a lot of spare energy. Okay to use your overtake button.
<laughs> ตอนย้อนตอนย้อนเลี้ยวแบบตอนย้อน โอ้ของดี ฝนตกขนาดนี้ยังฟินเลยครับ ฝนไม่ตกมันจะขนาดไหน ก็ขนาดที่ว่าอวยไปแล้วไม่รู้กี่นาทีตั้งแต่เล่นมา <laughs> อวยไม่พักเลยครับสนามนี้ อ่ะเบรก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 เลี้ยว แล้วก็เลี้ยวเลยไม่ต้องเบรก แค่ผ่อนก็พอ ผ่อนคันเร่ง มีสิทธิ์นะมีสิทธิ์นำ3 วิอย่างเงี้ยมีสิทธิ์ แบบประมาณว่าแบนก็ไร้ผลนะครับ3 วิอ่ะ <laughs> สวยงามมาก เร็วขึ้นนะครับเร็วขึ้น เลยนะเลยเลย4 วินะตอนนี้ อ๋อฟินละเกินฝนตก <laughs> อ๋อเลยเลยนิดหน่อยนะเลยนิดหน่อย ของดีอิตาลีไม่ใช่สปาเกตตี้แล้วมอนซ่าต่างหากล่ะ โอ้ ขาดเลยครับ2 วิกว่า หัวลื่นถลายนะ รอบ 4
The turbocharger's on its last legs. Let's try to keep mileage on it to a minimum.
อ้าว เทอร์โบชาร์จเราจะพังครับ ต้องทำให้มันอยู่ต่ำๆเข้าไว้ รอบเหรอมาถึงรอบใช่ไหมเมื่อกี้ดูฟังไม่ทัน เทอร์โบชาร์เจอร์ เฮ้ยใช้ ERS ได้สวัสดีครับ สวยเลย อ๋อ เพิ่งรู้ว่าใช้ ERS ได้ ลงอุโมงค์แบบช่ำๆ ซึม เบรกแป๊บเดียวก็ได้คืนละ เพราะมันทางตรงหนัก <laughs> ตรงเลย ไป ได้น้อยกว่าคันไหนๆ หรือเปล่า ไม่แฮะ
Okay, mate, this is the final lap of the race. Final lap.
Final lap Final lap ออกโค้งใช้ ERS ในตรัสพุ่งๆเลยครับ รอบสุดท้ายแล้วไม่ต้องกัก ฟินๆเลยรอบนี้ม่วงๆ purple purple ผมม่วงอีกอันหนึ่ง ม่วงอุโมงค์ก็ได้ แมว โอ้ฟินเหลือเกิน ไป ในตัด โอ้ดีพอยุทธหมดแล้วหมดหมดหมดหลอดหมดหลอด หมดแล้ว โอ้สีม่วง3อันเลย เย่ ของดี
Oh, superb driving.
ฟินเหลือ เกิน
That is the race win, my friend. Well done.
ชนะสนามโปรด มอนซ่าประเทศอิตาลีนะครับ อย่าลืมซะละสนามนี้ดีที่สุดใน F1 2023 นะครับ <laughs> ละ
A nearly flawless performance here then, and a commanding victory. Anthony Davidson, a resounding victory today.
เอ้ย
What set them apart from the rest?
ว่าไงพวกชาวละแค
Rain always has the potential to liven up a race and mix up the order, and they've taken full advantage of that to claim the victory today.
ฝนหยุดยัง
It's always a bit of a lottery when the conditions are like this, but they've managed to stay on circuit and have come out on top.
หยุดแล้ว โถแข่งตั้งนานฝนตก เอ้า ไม่ตกนี่หว่าเอ้ยไม่หยุดนี่หว่า
A show-stopping performance from the three drivers approaching the podium right now. It's been an interesting Grand Prix, that's for sure.
เย่เอ้ย1 2 1 2 1 2 1 2 ครับ 1 2 ที่หนึ่งอะครับฝนตกก็ชอบ ด่านโปรดด่านโปรด <laughs> เปียกแล้วมาอาบแชมเปญต่อ ของดี ของดีเมืองมอน ของดีเมืองอิตาลี เย่สุดยอดเลยครับ
So let's see how the drivers' standings have changed. Adams increases their championship lead. So, Anthony Davidson, who would you rank as your driver of the day?
I have to give it to Adams.
Let's move on to the constructors. The owner-drivers team moved to the top of the table.
ขอบคุณครับขอบคุณ ครับ
Been an absolutely wild weekend of Formula One action. I can't wait to see what's next.
สุดยอดเลย ขนาดโดนลงโทษบวก3วิก็ทำอะไรเขาผู้นี้ไม่ได้เลยนะครับ กับสนามมอนซ่าแกนพิกนะ ก็ เยี่ยมมากจบไปแล้ว เย่กลายเป็นสนามที่ชอบแห่งใหม่ save เลย save save โอเค ก็ เสร็จสิ้นแต่เพียงเท่านี้